สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ คั่วกลิ้งอิ่งอ้อยนะคะอ่าอันนี้ของเจ๊อ้อยอักษรเรานั่นเอง อันนี้เรียกว่าเป็นซองเล็กนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคั่วกลิ้งทำไมมีชื่อว่าคั่วกลิ้งอ่ะเพราะเขาเอาไปคั่วไงคะคั่วในกระทะ คั่วให้เนื้อหมูหรือเนื้อวัว เนื้อไก่อะไรเนี่ยปลามันกลิ้งไปกลิ้งมาในกระทะจนแห้งนะคะ แล้วใช้เครื่องแกงคั่วกลิ้งใต้เนี่ยมันจะเผ็ดนะคะ มันจะจัดจ้านมากเลย แต่อันนี้เนี่ยเจ๊เขาจะปรับสูตรละ มันจะไม่เผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู วิธีการกินง่ายดายมากเลยนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าเจ๊แกไม่บอกอะไรไว้ที่ซองเลย เพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก มันง่ายสุดๆ ฉีกซองนะคะ แกะ แล้วก็ เท กินได้เลยนะคะ แล้วเวลากินถ้าจะให้อร่อย ต้องมีนี่ค่ะ ไข่เค็มนะคะ เนี่ยไข่แดงๆเลยเตรียมมาไว้พร้อมแล้ว ทีนี้ที่เจ๊แกคั่วเนี่ย อันนี้จะเป็นหมูนะคะ คั่วกลิ้งหมูไม่ใส่สารกันบูดนะคะ แล้วก็ไม่มีผงชูรสอ่ามันจะอร่อยจากการใช้เครื่องแกงแท้ๆนะคะอ่ะเรามาชิมกันดูว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า เราขอเตรียมไว้ก่อนว่า มันเผ็ดมาก ก็เลยเตรียมน้ำเย็นไว้แล้ว อันนี้เป็นแก้วหนึ่งเก้าเก้า High Away ของคุณพี่บอยนะคะ เอามาใช้แล้วนะคะอ่าถ้ากลัวเผ็ดเรามีดีด้วยส้มโอนะคะ แพ็คใหญ่ยักษ์มาเลยนะคะ จาก Happiness Farm นะคะ สนใจทักได้ อันนี้แพ็คละสองร้อยบาทเท่านั้นเอง คุณภาพส่งออกนะคะอ่ะเรามาเริ่มกินกันเลย เราไม่ต้องอุ่นนะคะ ฉีกซอง เราก็กินได้เลย แล้วเราก็มีผักแหนมมาด้วย แต่น่าจะกินแล้วติดคอ เดี๋ยวเรามีเป็ดสับนะคะ จากลาดย่าเนี่ย กินด้วย อืม หอม ไม่เผ็ดเลย หอม หอมเครื่องแกง กลิ่นที่นำโดดมาเลยเนี่ย ก็คือกลิ่นของ เอ่อ มะกรูด นะคะ กลิ่นมะกรูดหอม หอมชื่นใจ อ่ะ ลองกินคำต่อไปด้วย การผสมไข่เค็มนะคะ แต่เริ่มติดคอแล้ว มันควรจะต้องมีน้ำซุปนิดนึง อ่ะ เอาน้ำซุปเป็ดมา กินเปล่าๆก็อร่อย เนี่ยข้าวสวยร้อนๆ กินกับข้าวแดงเหนียวหนุบๆนะคะ อันนี้เอาไข่เค็มด้วย อืม กินกับไข่เค็มยิ่งเข้ากันนะคะ อืม อร่อย เดี๋ยวลองกินกับเป็ดดูบ้าง ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะ เป็ดเจริญนครนะคะ หั่นมาชิ้นเป้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อ่ะ มา มี รสชาติ เผ็ดๆของคั่วกลิ้งเหยาะเข้าไปบนเป็ดนะคะ เจ๊แกบอกว่ากินกับอะไรก็อร่อยคั่วกลิ้งจริงด้วย อร่อยจริงๆ เดี๋ยวจะลองกินกับข้าวตังสุคันธาดูนั่นมันจะอร่อยป่ะ อืม กินกับอะไรก็อร่อย ควรมีติดบ้านไว้นะคะ กินกับอะไรก็อร่อยทุกอย่างนะคะ ซองเล็กร้อยกรัมเนี่ยแค่แปดสิบห้าบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นซองใหญ่สองร้อยกรัมเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยหกสิบบาท สมควรต้องมีติดบ้านไว้นะคะ สำหรับนี้ขออนุญาตไปกินต่อนะคะ ไม่เผ็ดเลย กินได้สบายมากค่ะ สวัสดีค่ะ